สวัสดีครับ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ นี่นะครับใส่ VR เสร็จแล้ว VR ปรับค่าได้ ทีนี้เรามา test กันนะครับ มาลอง test กัน Switching ตัวนี้ก็คือซ่อมด้วยนะครับ มันช็อตซ่อมแล้วก็ โมให้มันรับไฟได้มากขึ้นครับ ส่วนนี้ ปกติถ้าเราใช้เนี่ย ก็ใช้อยู่ประมาณ 14.7 นะครับ เดี๋ยวปรับ VR ให้ดูครับ ก็ดูกระแสนะครับ นะครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ ดูครับได้เท่าไหร่ ได้ 21.4 ครับ 21.4 โวลต์ แต่ดูต่ำสุดจะได้เท่าไหร่ ต่ำจุดก็น่าจะได้ 4.3 นะครับ แต่ตัววัดโวลต์ผม ต่ำกว่า 4.5 นะ มัน จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะมันกินไฟอยู่ที่ 4.5 ครับ นี่นะครับ ตั้งไว้ 14.7 นะครับ 14.7 นี่ครับ ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการซ่อม Switching 30 แอมป์นะครับ และก็การโมให้มันรับกระแสได้มากขึ้นนะครับ เดิมกระแสมันจะรับได้แค่ประมาณ 15 โวลต์นะครับ 15 โวลต์ ก็ ตอนนี้มันรับได้ 21 0.4 โวลต์ครับ โอเคนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ